สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตวิธีติดตั้งแอปพลิเคชัน เป๋าตังเวอร์ชันใหม่ สิบจุดสามสามจุดศูนย์ เลือกจังหวัดได้แล้ว สแกนหน้าง่ายขึ้น หมายเหตุนะคะ เฉพาะผู้ใช้ ไอโฟน เท่านั้นนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะระบบปฏิบัติการ iOS หรือที่เรียกง่ายๆว่า วันนี้มีวิธีติดตั้งแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชัน สิบจุดสามสามจุดศูนย์ มาบอก แอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นี้แก้ปัญหาการเลือกจังหวัดไม่ได้สำหรับผู้ยืนยันตัวตนและสแกนหน้าลำบากนะคะ แก้ปัญหาเลือกจังหวัดเพื่อยืนยันตัวตนไม่ได้ แก้ปัญหาสแกนหน้าลำบาก แก้ปัญหาป้ายเมนูเราชนะหาย แก้ปัญหาสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ที่ร้านไม่ได้ โดยในแอปนี้แจ้งเหตุผลการอัปเดตเวอร์ชันไว้เพียงว่าปรับปรุงประสิทธิภาพในการทำงานเท่านั้น แอปเป๋าตังในมือถือมีเวอร์ชันอะไรบ้าง iOS เวอร์ชันตอนนี้ สิบจุดสามสามจุดศูนย์ Android เวอร์ชันตอนนี้ สิบจุดสามสองจุดศูนย์ Huawei เวอร์ชันตอนนี้ สิบจุดสามสองจุดศูนย์ เปิดวิธีติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่ สิบจุดสามสามจุดศูนย์ พร้อมกับขั้นตอนการติดตั้งแบบละเอียดนะคะ อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง กด App Store ในมือถือ ไอโฟน ของท่าน เข้าสู่ App Store บนจอมือถือ ไอโฟน ของท่าน หรือกดเมนูด้านล่าง App Store iOS ขั้นตอนที่สอง พิมพ์ค้นหาแอปเป๋าตัง เมื่อท่านเข้าสู่หน้า Play Store หรือ App Store แล้วให้ท่านพิมพ์ค้นหาในช่องค้นหาด้านบนว่าเป๋าตัง เมื่อมีผลออกมาก็ขอให้กดเข้าไปได้เลย ตอนนี้ตอนที่เราพิมพ์คำว่าเป๋าตังจะมีชื่อแอปแนะนำมาให้ด้านล่าง ก็ให้เรากดแอปเป๋าตังด้านล่างได้เลย ขั้นตอนที่สาม กดปุ่มอัปเดต เมื่อท่านเข้าสู่หน้าแอปเป๋าตังแล้วจะพบปุ่มอัปเดต ปุ่มนี้จะขึ้นมาในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หากท่านไม่ขึ้นหน้าหรือไม่ขึ้นปุ่มอัปเดตแนะนำให้ปิดมือถือแล้วเปิดใหม่อีกครั้งนะคะ ขั้นตอนที่สี่ รอให้ระบบติดตั้งเมื่อท่านกดอัปเดตแล้ว ขอให้ระบบอัปเดตแอปเป๋าตังให้เสร็จรอสักครู่ ขั้นตอนที่ห้า ระบบแจ้งเรียบร้อยเมื่อทุกอย่างถูกอัปเดตแล้ว ระบบจะแจ้งว่าเรียบร้อยแล้ว แก้ปัญหาเลือกจังหวัดเพื่อยืนยันตัวตนไม่ได้ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเมื่อท่านยืนยันตัวตนจะพบกับปัญหาคือ ขั้นตอนระบุจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันไม่สามารถกดเลือกจังหวัด หรือไม่มีรายชื่อจังหวัดให้เลือก จึงทำให้กดปุ่มถัดไปไม่ได้ ถือว่าขั้นตอนการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่เรียบร้อย แก้ปัญหาสแกนหน้าลำบากให้ง่ายขึ้น เมื่อท่านได้ทำตามวิธีติดตั้งอัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว ทำให้หลายๆท่านสแกนหน้าง่ายขึ้น กล้องปรับโฟกัส และขึ้นแถบสีเขียวเร็วขึ้น สแกนใบหน้าสำเร็จ กรุณารอผลการตรวจสอบผ่านการแจ้งเตือน แก้ปัญหาป้ายเมนูเราชนะหาย เมื่อท่านได้ทำวิธีอัปเดตแอปเป๋าตังเวอร์ชั่นใหม่ สิบจุดสามสองจุดศูนย์ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติต่อมาวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เมื่อเข้าแอปเป๋าตังเมนู G Wallet เพื่อจะใช้สิทธิโครงการเราชนะ สังเกตว่าป้ายเมนูเราชนะหายไป แอปเป๋าตังเวอร์ชัน สิบจุดสามสามจุดศูนย์ มีป้ายเมนูเราชนะกลับมาปกติแล้ว แก้ปัญหาสแกนจ่าย คิว อาร์ Code ที่ร้านไม่ได้ เมื่ออัปเดตแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชันใหม่ สิบจุดสามสามจุดศูนย์ ทุกอย่างสามารถทำได้แล้ว อัปเดตล่าสุดวิธีติดตั้งแอปเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นะคะ สิบจุดสามสามจุดศูนย์ สามารถเลือกจังหวัดได้แล้ว สแกนหน้าง่ายขึ้น